สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูดวงความรักนะคะ ให้กับคนธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีนค่ะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะคะ มาดูกันว่าความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะยึดลัคนาแบบตะวันตกเป็นหลักนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบวิธีหาลัคนาตามลิงก์ไปหาได้เลย ส่วนใครทราบลัคนาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไทยหรือสากลสามารถเช็คดูอีกทีนึงได้ค่ะ เพราะว่าลัคนาไทยกับสากลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ตรงกันก็ได้เช่นกัน ส่วนใครอยากจะดูตามช่วงวันที่นะคะ สามารถดูวันที่คร่าวๆที่ใต้คลิปได้ค่ะ มันจะระบุไว้นะคะว่าธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าคุณเกิดในช่วงวันที่ดังกล่าวเนี่ยคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ แล้ววันที่เกิดของไทยกับตะวันตกค่ะ ก็จะไม่ตรงกันเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเช็คดูก่อน ส่วนใครที่ทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์และอยากจะดูก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ลองดูค่ะ เพราะว่าคลิปแบบนี้เป็นการดูให้กับคนหมู่มาก general reading นะคะ อาจจะจับโดนพลังงานของคุณ ในส่วนที่เป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ คือ คุณลองฟังดูว่าสถานการณ์ตรงกับคุณไหม ถ้าตรงคุณก็เอาแนวทางไปปรับใช้เนาะ แล้วก็ฟังแบบเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงแล้วก็สบายใจจะดีที่สุดนะคะ ส่วนใครถ้ามีความกังวลเยอะๆนะ หรือว่าเรามีอะไรที่ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้แบบคอขาดบาดตายจะเลิกไม่เลิกหรือจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยเขาจะระบุเจาะจงดวงชะตาของคุณใช่ไหม มันก็จะเป็นดวงของคุณเลย อย่าเอาคำทำนายที่เป็นภาพรวมแบบนี้ไปตัดสินใจนะ เพราะจริงๆอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ เปิ้ลไม่อยากให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ถ้าเกิดว่าตัดสินใจไปแล้วมารู้สึกแบบ ไม่น่าเลย หรือตัดสินใจผิดในทีหลังอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ ซึ่งคุณจะไปดูกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้นะคะ จะดูกับเปิ้ลก็ได้ หรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นดวงเจาะจงของคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจเนาะ แค่อยากดูเป็นแนวทางเฉยๆ เปิ้ลว่าคลิปแบบนี้ก็สามารถให้ไกด์ไลน์คุณได้ แล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ของการทำคลิปของเปิ้ลด้วยเช่นกัน ก็หวังว่าคุณจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลย คลิปของเรานะคะ แบ่งความรักเป็นสามสถานะค่ะ เป็นคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจสถานะเนาะ แล้วก็คนความสัมพันธ์ชัดเจน เป็นแฟนกันแล้ว แต่งงานแล้ว ใครงงๆสถานะตัวเองว่าแบบเราเรียกว่ามีแฟนแล้ว หรือว่าแค่เป็นคนคุย หรือว่า เอ๊ะ หรือว่าเรายังเป็นโสดอยู่กันแน่นะ ก็สามารถดูทั้งสามสถานะประกอบกันได้เลยนะคะ แล้วดูว่าตรงกับตรงไหนเนาะ แล้วเราเอาไปปรับใช้เป็นจุดๆไป ถ้าดูแล้วมันไม่ตรงก็ทิ้งไว้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วลองไปดูธาตุอื่นว่าตรงกับคุณไหมนะ บางทีมันอาจจะตรงกับวันเกิดก็ได้ บางทีอาจจะตรงกับลัคนาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะไม่ได้ตรงกับที่ธาตุเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ดูแล้วปรับใช้กับตัวเองดีที่สุดนะคะ มาเริ่มต้นกันเลย สำหรับคลิปความรักรายธาตุนะ ก็จะเปิดพลังงานโดยรวมโดยใช้ไพ่ยานโลกสมบูรณ์ก่อนนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของคนธาตุน้ำเนี่ยในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกสี่ เนี่ยพลังงานรวมๆของคุณคืออะไร เปิดไพ่ขึ้นมาค่ะ สัญญา อืม เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะสำหรับความรักนะ เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะเคยผูกพันสัญญากับใครไว้ เปิ้ลมองว่ามันมีคนที่คุณอยู่ในใจ หรือเป็นคนที่มันเป็นคู่ของคุณจริงๆเนอะ ไพ่สัญญาเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเราเคยทำสัญญาเขามาก็ได้นะ จากอดีตชาติต้องเกิดมาคู่กันก็ได้ หรือชาติภพนี้คุณอาจจะเคยสัญญิงสัญญาอะไรกันไว้ว่า โอเคเราจะรักกันหรืออะไรก็ตามนะ มันเหมือนมีความผูกพัน มีแบบข้อผูกมัดระหว่างคุณกับคนรักของคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดอะ คุณอาจจะมีใครในใจที่คุณผูกพันก็ได้ หรือว่าคุณกำลังรอคอยคนที่คุณ เหมือนรู้สึกว่าเป็นคู่ของคุณก็ได้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นคนคุยหรือว่าคนมีแฟนแล้วนะ เปิ้ลก็มองว่าคุณอาจจะแบบรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่เป็น soulmate ของคุณ เป็นคนที่คุณจะแบบผูกพันแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละสถานะนะคะ ว่ามันจะสัมพันธ์กับไพ่ใบนี้ยังไงเนาะ เริ่มต้นที่คนโสดค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แปดไม้ค่ะ The Hierophant นะคะ หกไม้ค่ะ สิบดาบค่ะ เจ็ดเหรียญ แล้วก็ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญ ก็ต้องบอกว่าไม่มีไพ่ถ้วยเลยนะ ทั้งที่คุณเป็นคนธาตุน้ำนะ ในช่วง สิบห้า วันนี้เปิ้ลมองว่าคุณน่ะน่าจะใช้ชีวิตแบบทำงานหาเงิน อาจบางคนก็อาจจะไปเรียนศึกษาเพิ่มเติม เข้าวัดวาอารามอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนแบบเออเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือว่าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าทำงาน จริงจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ใช้ชีวิตตามแบบครรลองของคุณค่ะ หมายความว่าคุณทำยังไง คุณใช้ชีวิตยังไง คุณก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันอาจจะมีความเจ็บปวดอยู่เนาะ คุณอาจจะผ่านอุปสรรคปัญหามา เปิ้ลไม่ได้มองว่าแค่เรื่องความรักนะ บางคนอาจจะผ่านวิกฤตชีวิตมาก็ได้ ในเรื่องการงานการเงินด้วยก็ได้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้จริงจังในเรื่องความรัก และถ้าเกิดใครที่ผ่านอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักมาด้วยนะ เหมือนเรายังมีแผลอยู่เนาะ คือเรายังแบบยังเจ็บปวด ยังจมอยู่กับความรักเก่าก็ได้ มันเลยทำให้เรายังไม่ได้อยากจะมีความรักใหม่ บางคนอ่ะคุณไปโฟกัสเรื่องงานใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นไปได้ค่ะ ที่คุณหวนคิดถึงคนเก่าๆ ความรักความเจ็บปวดเดิมๆก็ได้นะ มีไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอะไรแบบนี้ คือแบบยังอยากให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะ เปิ้ลมองว่าถ้าคุณเป็นคนโสดนะ คุณอาจจะเหมือนแบบ ยังรู้สึกว่าคนที่คุณแบบ ถ้าเกิดคุณยังมีความผูกพันกับคนเก่านะ มันเหมือนเราเคยสัญญาอะไรกับเขาไว้ หรือเรารู้สึกแบบผูกพันกับเขามากๆ ทำให้เรายังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ ก็ได้ คุณก็เลยไม่ได้พร้อมที่จะ move on หรือว่าพร้อมที่จะไปเริ่มต้นความรักใหม่นะ อืม เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น คุณก็เลยใช้ชีวิตแบบ โอเค ทำงานหาเงินอะไรของคุณไป เพราะว่าคุณยังไม่ได้เจอคนที่ใช่มากกว่าคนเก่าอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ แต่ถ้าคุณโสดมากๆเลยนะคะ แล้วยังไม่ได้มีความรักแบบเจ็บปวด หรือว่ารอคอยคนเก่า เปิ้ลก็มองว่าคุณรออยู่ไพ่เด็กถือเหรียญนะเป็นไพ่ของการที่เรารอคอยกำลังพิจารณาโอกาสอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมีคนดีๆเข้ามาเป็นคนที่เราสามารถพัฒนาได้ไหมคนที่จะไม่ทำให้เราเจ็บปวดอะไรแบบนี้เนาะซึ่งถามว่ามีโอกาสเข้ามาไหมเปิ้ลมองว่ามีนะเพราะไพ่ใบแรกเป็นไพ่แปดไม้อาจจะเจอจากอย่างที่บอกอะที่เรียนที่ทำงานนะคะหรือเจอจากการเดินทางหน้าที่การงานของคุณที่ต้องพบปะติดต่อก็ได้แต่ว่ามันต้องดูไปนานๆค่ะไพ่ Hierophant ขึ้นมาอย่างนี้เนาะเปิ้ลมองว่าคุยได้สานสัมพันธ์ได้แต่คุณอะต้องใช้เวลาเรียนรู้คุยไปนานๆเพราะว่ามันเหมือนเราต้องดูคนที่เราแบบคิดว่าใช่ที่สุดอะอืมคิดว่าเป็นแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงสิบห้าวันนี้ยังไม่ได้ผลีผลามไม่ได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเร็วหรอกเนาะ คือถ้ามีคนเข้ามาคุณจะดูอย่างช้าๆ ถ้าไม่มีใครเข้ามาคุณก็จะยังคิดถึงคนเก่าๆ หรือว่ายังมีแผลกับคนเก่าอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ต่อมา Romance Angel ค่ะ ขึ้นมานะคะ บอกว่า release your ex ค่ะ แล้วก็ free yourself เปิ้ลว่าส่วนใหญ่เลยน่าจะเป็นคนที่เคยมีความรักความสัมพันธ์มามากกว่า ไม่ได้แบบโสดแบบจนไม่มีใครคุยมากกว่าเนาะ เปิ้ลคิดว่าเนี่ยเห็นไหมมันมี release your ex กับ free yourself คือเราเคยผ่านความรักที่ไม่ดีมาที่เจ็บปวดมา เรายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ ยังไม่ปลดปล่อยเนาะ เพราะว่าเราอาจจะแบบผูกพันกับมันนึกออกมา คือเปิ้ลไม่ได้มองว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเนื้อคู่อย่างเดียวนะ แต่ว่าตัวเราเองอะที่ผูกพันกับความสัมพันธ์นั้นนะ แล้วเราก็เหมือนแบบสร้างจิตของเราเพื่อไปผูกมัดมัน ทำให้คุณอะไม่ได้สามารถออกจากพันธนาการนั้นได้ก็ได้นะคะ แทนที่คุณจะไปมีความรักที่ดีเนาะ ไพ่เลยบอกว่าให้ปลดปล่อยตัวเองค่ะ เนี่ยสองใบขึ้นมาเหมือนกันเลยนะ ให้คุณปลดปล่อยอดีต แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมา คุณจะได้สามารถมีความรักที่ดีได้ สำหรับคนที่เหมือนเรายังติดกับความรักเก่าเนาะ เปิ้ลเห็นว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มัน toxic นะ คุณเสียใจ คุณเจ็บปวดนะ แล้วคุณก็อาจจะไม่กล้าที่จะมีความรักใหม่ก็ได้ หรือคุณรู้สึกว่าคุณผูกพันกับคนเก่า จนคุณเหมือนแบบ พอไม่มีความรักครั้งนั้นละ ฉันจะไม่มีคู่อีกแล้วแบบนี้ก็ได้ คือเปิ้ลไม่อยากให้คุณคิดอย่างนั้น เพราะว่าไพ่ค่อนข้างบอกว่าถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองได้ ลืมอดีตได้นะ แล้วก็กลับมารักตัวเองนะ คุณจะเจอคนที่ใช่ค่ะ ไพ่สัญญาใบเนี้ย คือคุณปลดปล่อยตัวเองได้นะ เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะเจอคนที่ดี คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะ อืม นะ เพราะฉะนั้น ณ สิบห้า วันเนี้ย เปิ้ลมองว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณไปเรื่อยๆเนอะ เหมือนแบบพยายามเหมือนทำตัวเองให้มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตไปนะ หน้าที่การงานการเงินของคุณนะก็ ยังโอเคอยู่ค่ะ เปิ้ลคิดว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องนั้นมากกว่า แล้วค่อยๆเยียวยาตัวเองนะ ทำตัวเองให้เหมือนค่อยๆหายจากความเจ็บปวดอะ เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณค่อยๆดีขึ้นอะ เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ คนธาตุน้ำเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคนโสด ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ สิบดาบเหมือนกันเลยเห็นไหม เกิดอะไรขึ้นกับคนธาตุน้ำไม่รู้ เปิ้ลมองว่าคุณค่อนข้างจะแบบ อมทุกข์เจ็บปวดกับความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะ สิบดาบนะคะ Strength ค่ะ Emperor นะ หกดาบนะ Queen ถือถ้วยแล้วใต้สำรับเป็น The Moon อีก คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ค่อนข้างมีความเป็นธาตุน้ำสูงมากเลย ทั้ง Queen ถ้วยแล้วก็ The Moon เนาะ อืม แล้วก็มีสิบดาบที่เป็นไพ่ของความเจ็บปวด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ หลายท่านนะ เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะเหมือน เจออยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ก็ได้ค่ะ แล้วคุณก็ยังไม่ได้สามารถที่จะเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์นั้นได้เนอะ เพราะว่าคุณอะไปผูกติดกับเขาเหมือนกัน คล้ายๆกับคนโสดค่ะ คือเหมือนเรารู้สึกว่าเราถ้าเราใช้สมองคิดอะเรารู้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันยากจังเลยเนี่ย มันมีอุปสรรคปัญหานะ มี Strength ขึ้นมา แล้วก็ Emperor คือไพ่ของการที่เราไปเจอคนเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันพูดคุยกันน้อยค่ะ การสื่อสารมันน้อย มันทำให้มีปัญหาเนอะ แล้วเราก็ต้องคิดเองเออเองซะเยอะ มันเลยมีความกังวลใจเยอะ เราไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยพูดกันตรงๆ เราต้องคิดเองเออเอง แล้วมันเลยมีความกังวลในใจสูงมากเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงดี หลายท่านอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic เปิ้ลต้องเป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณอะ ดูดีๆก็แล้วกันนะ มันเป็น free will ของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่นะ การตัดสินใจของคุณต่างหากคือคนที่ใช่ หมายความว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนนี้ในใจคุณบอกว่าคุณรักเขามากเลยนะ เพราะมันมี Queen ถือถ้วยนะ เปิ้ลคิดว่าคุณชอบเขามาก แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน toxic มันทำให้คุณเจ็บปวด มันทำให้คุณไม่ได้รักตัวเองอะ เปิ้ลก็มองว่าคุณอาจจะค่อยๆ move on นะถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดนะแต่เปิ้ลคิดว่าคุณจะดีขึ้นได้ในเร็วๆนี้นะเวลาจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้คุณมองว่าโอเคมันน่าจะมีโอกาสดีขึ้นแล้วมันจะสามารถพัฒนาได้คุณอาจจะยังอยากไปต่อก็ได้นะเปิ้ลก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคู่กันก็ได้ค่ะแล้วมันมีความผูกพันกันที่ทำให้เราต้องฝ่าไปด้วยกันเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีที่จะเป็นคู่กันแปลว่ามันจะไม่ใช่การทำงานของคุณคนเดียวนะ มันต้องร่วมมือกันถ้าเขารักคุณด้วยอ่ะเขาก็ต้องแสดงออกถูกไหมว่าเขาพยายามเหมือนกันแต่ถ้าความสัมพันธ์คุณพยายามอยู่คนเดียวแล้วทำให้คุณมีความแบบ เหนื่อยมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจมีความรู้สึกวิตกกังวลตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ มันยากลำบากเนอะคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไม่ไว้วางใจได้ยังไงไปตลอดอะไรเงี้ยอืมบางคนอ่ะให้ระวังด้วยนะเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะซึมเศร้าได้บางคนก็แบบร้องไห้เหมือนอยู่กับตัวเองแล้วก็หดหู่อะไรแบบเนี้ยขอให้คุณแบบเปิ้ลแนะนำนะถ้าคุณกังวลมากๆนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดมัน toxic นะแนะนำว่าให้ให้หาคนที่คุณไว้ใจนะคะปรึกษา เนาะมันจะได้ดีขึ้นนะเปิ้ลไม่อยากให้คุณเก็บไว้พอเก็บเก็บแล้วบางทีเราเป็นคนคิดเยอะคิดมากใช่ไหมมันก็ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งน้อยยิ่งดำดิ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้คุณยิ่งทุกข์เนี่ยมันมีทั้งสิบดาบมีทั้งหกดาบมีทั้ง Queen ถือถ้วยแล้วก็มี The Moon นะเปิ้ลคิดว่าคนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะคุณค่อนข้างจะแบบหาทางออกไม่ได้กับความสัมพันธ์อืมแต่ว่าคุณก็ยังยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ไงเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่ะสิบห้าวันนี้นะอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ที่คุณจะตัดสินใจอะไรเพราะคุณค่อนข้างดำดิ่งแล้วก็คิดเยอะเกินกว่าเหตุด้วยจริงๆอาจจะไม่ได้มีอะไรความสัมพันธ์นี้อาจจะดีก็ได้แต่ว่าคนคนนั้นของคุณเขาอาจจะเหมือนแบบไปทำงานหาเงินอะไรแล้วมีเวลาให้คุณน้อยก็ได้แต่เรานอยไปเองก็ได้นะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดอะไรแบบที่เกินกว่าเหตุไปมากไพ่ Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่าฮันนีมูนแล้วก็ Soulmate เนี่ยมันมีโอกาสสูงเลยที่คุณอะทนอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเนี่ยเพราะว่าคุณอะคิดว่าเขาคือ soulmate แต่ต้องบอกนะ soulmate อะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ครองก็ได้นะถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเป็น soulmate ที่เป็นคู่กรรมของคุณที่มาเพื่อชดใช้อาจจะเคยสัญญากันว่าจะต้องมาใช้ชดใช้อะไรกันก็ได้นะคุณก็ แค่ทำทุกวันให้มันดีที่สุดค่ะแต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันดูว่าโอเคฉันใช้กรรมให้เธอไปมากเกินไปแล้วฉันทุกข์ทรมานมามากพอแล้วนะเปิ้ลก็เชื่อว่าเวลาจะทำให้คุณเหมือนเหมือนมีสติอะแล้วก็เดินหน้ากับตัวเองนะไปหา soulmate ที่แท้จริงของคุณค่ะแต่ถ้าคนนี้เป็น soulmate ของคุณได้จริงๆนะให้คุณพิจารณาดีๆนะอย่าหลอกตัวเองถ้ามันเป็นไปได้อะคุณก็สามารถไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้ฮันนีมูนใบเนี้ยเปิ้ลไม่ได้มองว่าโอเคถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณอะยังแบบไปต่อกันได้นะก็ลองชวนกันไปเที่ยวค่ะไปฮันนีมูนไปเหมือนไปเดทไปอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะแทนที่คุณจะน้อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณกังวลและช่วงนี้คุณพักเบรกความสัมพันธ์กับเขานะเหมือนอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าเพิ่งเพิ่งเลิกราหรือว่าเพิ่งห่างๆกันไปอะไรแบบเนี้ยเปิ้ลมองว่าคุณเอาเวลาไปพักผ่อนค่ะฮันนีมูนในที่นี้ไม่จำเป็นต้องไปกับคู่นะคุณอาจจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนฝูงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ก็ได้ค่ะไปในที่ที่เป็นธรรมชาติเนอะแบบริมน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้คนธาตุน้ำอ่ะจะมีพลังงานที่ดีเมื่ออยู่ที่น้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะคุณไปทะเลไปน้ำตกอะไรแบบนี้ก็ได้นะมีหกดาบแล้วก็มี The Moon ด้วยนะเปิ้ลก็คิดว่ามันก็สอดคล้องกับฮันนีมูนค่ะที่คุณจะเอาเวลาไปท่องเที่ยวนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณกับเขายังคุยกันอยู่ดี แล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์ให้มันแนบแน่นมากขึ้นนะ ก็แนะนำว่าให้ไปเที่ยวร่วมกัน แต่ถ้าพักเบรกแล้วคุณอยากจะอยู่กับตัวเอง เพื่อเพื่อที่จะทำตัวเองให้มันแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ ก็ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงก็ได้กับพ่อแม่พี่น้องก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปกับเขานะ บางทีคุณจะหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ได้ก็ได้ค่ะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ The Fool นะคะ High Priestess ค่ะ หนึ่งเหรียญ อัศวินถือไม้ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ใต้สำรับเป็น Hermit ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก็ตลกเหมือนกันนะ มีทั้ง Hermit มีทั้ง The Fool ก็ค่อนข้างจะนิ่งๆนะ มันเหมือนให้อิสระแก่กันเนาะ เหมือนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เขาเรียกนะ แบบใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันมากมายอะไรเงี้ย เหมือนต่างคนต่างให้อิสระแก่กันอะไรแบบนี้เนาะ แล้วมันอาจจะมีความกังวลได้ค่ะ High Priestess เนี่ยมันก็มีความกังวลเหมือนกันนะว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงเนาะ คุณอาจจะคิดถึงเรื่องความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้ค่ะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณจะตัดสินใจได้ในช่วง สิบห้า วันนี้นะ แต่เป็นช่วงที่คุณอาจจะอยู่กับตัวเอง แล้วก็คิดทบทวนว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี คือจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กัน หรือว่าจะแยกย้ายแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่มองแล้วโดยรวมเนี่ย ณ ตอนนี้ยังไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นนะ บางคนความสัมพันธ์พอให้อิสระแก่กันมากๆ มันเหมือนต่างคนต่างไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหม มีโอกาสมากเลยที่คุณหรือคู่ของคุณจะมีเสน่ห์นะ แล้วทำให้มีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เช่นกัน แต่เปิ้ลไม่อยากให้นอยนะว่าแบบ อุ๊ยเราไม่ได้มีทรายว่าเขามีนึกออกมา แล้วอยู่ๆเราก็ไปเหมือนแบบไปมโนไประแวงเขา แล้วทำให้ความรักมีปัญหาไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ว่าด้วยความว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์หรือคู่ของคุณอาจจะมีเสน่ห์ทั้งคู่คนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ และอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ตัวคุณเองอะถ้าเกิดคุณมีคนเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมีทั้งอัศวินไม้มีทั้งอัศวินถ้วย คุณอาจจะคิดทบทวนอยู่ก็ได้ค่ะว่าคุณจะเอายังไงดี คุณจะเหมือนแบบเลือกยังไงดีอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆร่มๆค่อยๆดูค่ะว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไงกันแน่นะ แล้วบางคนค่ะเนี่ย ในใจอ่ะมันยังตัดสินใจไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีความผูกพันอยู่ อืม บางคนอ่ะมันเหมือนแบบเราไปเจอคนที่เข้ามาใหม่อ่ะ มันอาจจะเคยเป็นความผูกพันของคุณก็ได้นะ ทำให้มันมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ส่วนใครที่แบบไม่ได้มีปัญหาคนบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะ พวกคุณก็ยังรักกันอยู่ค่ะ มันยังมีสัญญาร่วมกันอยู่นะ คุณจะสามารถกลับมารียูเนียนแล้วเริ่มต้นกันใหม่ได้ หรือสร้างความมั่นคงได้ ถ้าใครห่างๆกันไปเปิ้ลก็มองว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ก็ได้นะ ที่แยกย้ายกันไปทำธุระปะปังส่วนตัว ไม่ต้องนอยเยอะ มีอะไรให้เปิดใจพูดคุยกัน High Priestess เป็นคนค่อนข้างเก็บ แล้วก็ไม่บอก และช่วงเนี้ยเปิ้ลต้องบอกแบบนี้ พอขึ้น High Priestess แปลว่าคุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามีเหตุการณ์อะไรที่คุณเอ๊ะให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบจริงจังมากอ่ะให้เก็บข้อมูลก่อนแล้วหาหลักฐานก่อนนะว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ ขึ้นมาว่าอันเนี้ย Pay attention to the red flag เนี่ยสอดคล้องกับ High Priestess เลยนะ คือให้คุณมองสัญญาณธงแดงค่ะ คือถ้าในความสัมพันธ์อะมันมีอะไรที่มันผิดปกตินะเปิ้ลคิดว่าคุณจะมีมีสัญญาณที่ทำให้คุณจับได้ว่า เอ้ย คู่ของเราแบบแปลกๆไปนะ ทำไมเขาห่างๆ ทำไมเขาไม่มีคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย แต่อย่าเพิ่งนอย ต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่ได้เป็นทุกคู่ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าพอเปิ้ลบอกว่า เฮ้ย อาจจะมีเสน่ห์แล้วมีคนเข้ามาคุย แล้วทำให้คุณนอยแล้วชวนทะเลาะนะ ซึ่งมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูค่ะว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ รวมถึง healing family issues ด้วยค่ะเปิ้ลคิดว่าคนมีคู่อ่ะค่อนข้างจะมีปัญหาในความสัมพันธ์นะ คืออาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาของคุณสองคนก็ได้ แต่เป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับครอบครัวของพวกคุณ คือพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย คนรอบตัวก็ได้เช่นกันที่เป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนาะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะแทนที่มันจะพัฒนาจริงจังไปได้ไกลอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบ ห่างๆกันหรือว่าพักเบรกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คนเป็นแฟนกันก็อาจจะเหมือนแบบมันยังไม่ได้สามารถพัฒนาต่อยอดไปไกลกว่านี้ได้ เพราะว่ามันยังมีปัญหาอุปสรรคเนอะที่คุณต้องแก้ไขก่อน ส่วนใครที่เป็นคู่เป็นแฟนแต่งงานแล้วอะไรแบบนี้เนอะเปิ้ลก็คิดว่ามันก็อาจจะมีปัญหาที่คุณไม่พูดคุยกันและเก็บไว้ในใจอะไรแบบเนี้ย วิธีการที่ดีที่สุดคือคุณจำเป็นจะต้องโอเค นิ่งๆอ่ะดีแล้ว เพราะว่าดูแล้วคุณไม่ได้ emotional เนอะแต่ว่าคุณจะเก็บเก็บเก็บ แต่บางทีการเก็บของคุณอ่ะมันมากเกินไป เก็บแล้วก็ค่อยๆใช้สติปัญญาในการคิดทบทวนก็แล้วกัน เพราะไพ่ใต้สำรับค่ะ เป็น Hermit นะ ซึ่งเปิ้ลคิดว่าดี เพราะว่าคุณจะใช้ปัญญาในการตัดสินแก้ปัญหาไม่ได้ใช้อารมณ์เนอะคุณก็จะค่อยๆค่อยๆคิด ค่อยๆคิดอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นในช่วง สิบห้า วันนี้ขอให้คุณค่อยๆคิดก่อนค่ะ เก็บหลักฐานเนอะแล้วก็ค่อยพิจารณาตามเหตุผลก็แล้วกันว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดี เพราะดูแล้วมันมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาได้นะ ความสัมพันธ์ของคุณจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเปิดใจพูดคุยกันแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะและถ้าคุณเป็นคู่กันค่ะเปิ้ลก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณก็จะยังไปต่อได้นะอืมยังไงเป็นกำลังใจให้กับคนธาตุน้ำนะคะ วันนี้จบแล้วค่ะสำหรับคลิปความรักลายธาตุนะคะ แล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ